เครื่องสแกนแอนด์คัท Brother SDX1200 ให้ท่านสร้างสรรค์งานออกแบบได้อย่างง่ายดาย ด้วย Roll Feeder ที่สามารถสั่งตัดแบบม้วนได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับงานตกแต่งบ้าน หน้าร้าน และงานตัดซ้ำๆในปริมาณมาก เช่น สติกเกอร์ โลโก้ งาน DIY มาพร้อมหน้าจอ 5 นิ้วแบบ LCD Touchscreen เห็นงานออกแบบชัดเจน สั่งงานที่หน้าจอได้ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ การใช้งานจากหน่วยความจำในตัวเครื่อง USB Flash Drive อินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย Wireless LAN มีช่อง 2 ช่องสำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์และเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ มาพร้อมช่องเสียบปากกาสัมผัสก่อนแซะชิ้นงาน และช่องเก็บอุปกรณ์ภายในตัวเครื่อง นอกจากนี้ยังรองรับความละเอียดการสแกนได้ถึง 200 dpi มาพร้อมแผ่นรองตัดขนาด 12 x 12 นิ้ว จะตัดสติกเกอร์ทำได้ด้วยฟังก์ชัน Scan and Cut Data เครื่องจะทำการสแกนข้อมูล สแกน ปรับแก้ และสร้างสรรค์งานออกแบบของคุณเอง ก่อนจะบันทึกเป็นไฟล์งานตัด สแกนได้แทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นภาพวาด นิตยสาร ภาพถ่าย และงานอื่น ๆ สร้างงานวาดและงานตัดได้ไม่รู้จบ สามารถบันทึกไฟล์ลงเครื่องได้โดยตรง หรือจะเป็นลายในตัวเครื่องก็มีให้เลือกถึง 1,303 แบบ มาพร้อมตัวอักษรในตัวเครื่องถึง 17 แบบ ด้วยความแม่นยำที่มีระบบใบมีดอัตโนมัติ ตัดวัสดุได้หนาสูงสุด 3 มิลลิเมตร ได้หลากหลายวัสดุ เช่น ผ้าสักหลาด โฟม สติกเกอร์ แผ่นไม้ หนัง โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใบมีด ใบมีดสามารถตัดได้สูงสุดถึง 4,000 ครั้ง เรียกว่าท่านสามารถสร้างสรรค์งานและธุรกิจของท่านให้สำเร็จได้ ง่ายดายและใช้เวลาน้อยมาก สนใจสั่งซื้อได้ที่บริษัท SKT Embroidery เรามีบริการจัดส่งฟรีถึงบ้านท่าน เรายินดีให้บริการเพราะเราบริการด้วยใจที่เป็นหนึ่ง